สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวม ผลงานแนวทางเลขเด็ดสำนักดังมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดผลงานของ OKล็อคเตอรี่นะคะ แอดวันชัยค่ะ @นานานะคะ คนคอหวย ส่วนชุดเลขดับค่ะ จะมีดับคู่บนล่างของอาจารย์9ดับล่างของเทพบันลือสูตรขั้นเทพดับของ By @K13 ชุดแต้มล่างนะคะ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรเพิ่มเติมกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูชุดเด่น 10 บนของผีเสื้อเทวดาให้โชคกันก่อนเลยนะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มา 5 ตัว อันนี้ก็พลาดไปหลุดไปเนาะหลัก 10 ออกเป็นเลข 6 นะคะ สลากออก 962 ส่วนแนวทางงวดนี้ 10 บนของเขาให้เลข 1 เลข 2 เลข 5 เลข 6 แล้วก็เลข 8 แอดก็ขอบคุณของผีเสื้อเทวดาให้โชคด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นของแต้มล่างนะคะของแอดวันชัย แนวทางงวดนี้ของเขาจะให้มา 8 ตัวนะคะ เลขแต้มก็จะมีแต้ม 7 แต้ม 8 แต้ม 9 แต้ม 0 แต้ม 2 แต้ม 3 แต้ม 4 แล้วก็แต้ม 5 ส่วนต่อมาจะเป็นชุดหน่วยล่างของเขาแนวทางงวดนี้ให้มา 4 ตัวค่ะ จะมีเลข 7 เลข 0 เลข 3 เลข 4อีกหนึ่งข้อมูลจะเป็นเด่นล่างของเขาชุดนี้ให้มา 3 ตัว จะมีเลข 3 เลข 5 แล้วก็เลข 7 FC ท่านใดติดตามของแอดวันชัยอยู่ก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของคนคอหวยนะคะ อันนี้จะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวพิกัดบน แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข 3 เลขรองให้เลข 5 เจาะ 2 ตัวจะมี 03 05 23 25 37 75 38 แล้วก็ 85 นะคะ ส่วนข้อมูลชุดอื่นแอดยังไม่เจอ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของ @นานาเป็นล่างชุดเต็มของเขาแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปเนาะสลากออก00ส่วนแนวทางงวดนี้ล่างชุดเต็มของ @นานาก็จะให้56 57 58 59 50 46 47 48 49 40 36 37 38 39 30 26 27 28 29 20 16 17 18 19แล้วก็10ดับขาดล่างทุกหลักของเขาให้เลข0นะคะ แอดก็ขอบคุณของ @นานาด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นของ OKล็อคเตอรี่นะคะ10เลขฮิตของเขาแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปเนาะ แนวทางงวดนี้10เลขฮิตของเขาจะให้89 23 29 72 13 19 15 17 09แล้วก็10ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะสำหรับ10เลขฮิตแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นของสวนแตงค่ะอันนี้จะเป็นข้อมูลแนวทางงวดนี้เลยเจาะข้อมูล3ตัวจะให้630 593 650 263 160แล้วก็493ส่วนเลขเด่นก็จะให้เลข6กับเลข9นะคะเจาะ2ตัวเด่นก็จะมี60 61 63 91 93 98แล้วก็30แอดก็ขอบคุณของสวนแตงด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นแปรภาพปกสลากของมะยมแดงนำโชคแนวทางงวดนี้ค่ะแปลชุด3ตัวของเขาจะแปลได้เลข453 454 140เจาะ2ตัวจะมี53 52 54 64 21แล้วก็63ส่วนข้อมูลชุดเต็มของเขาแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วสามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเราแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูชุดเลขดับกันบ้างถ้า FC ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยข้อมูลชุดที่เหลือจะเป็นเลขดับเนาะ ชุดแรกค่ะ ก็จะเป็นดับแต้มของคนวันอังคารนะคะ ชุดนี้จะเป็นดับแต้ม10หน่วยบนของเขา แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้แต้ม1มาก็ถือว่าผ่านเนาะสลากออก62รวมกันได้แต้ม8 ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับแต้มล่างของประธานโทษค่ะ ดับแต้ม10หน่วยบนของเขา ก็จะให้แต้ม8ตัวเจาะจะมี08 17 26 35 44 53 62 71 80 แล้วก็99ส่วนดับแต้มล่างของเขาแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วสามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเราแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับแต้มรวมล่างของ by @K13 หรืออาจารย์สมหมาย แนวทางงวดนี้ของเขาดับแต้มล่างจะให้แต้ม6กับแต้ม9ตัวเจาะจะมี06 15 24 33 79 88 09 18 27 36 45 แล้วก็90แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข0มาสลากออก00ก็ไม่ผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพให้เลข1ส่วนต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักของเขาแนวทางงวดที่แล้วให้เลข6มาสลากออก00ก็ถือว่าผ่าน แนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของเทพบรรลือนะคะอีกหนึ่งสูตรก็ให้เลข2แอดก็ขอบคุณของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นดับคู่บนตรง10ชุดของอาจารย์9หรืออาจารย์หมวกขาวแนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านนะคะสลากออก62ส่วนแนวทางงวดนี้ดับคู่บนตรง10ชุดจะให้75 88 91 04 17 20 33 46 59แล้วก็62ส่วนชุดต่อมาจะเป็นดับแต้มคู่ล่างของเขานะคะประธานโทษค่ะก็ของอาจารย์หมวกขาวหรืออาจารย์9เหมือนเดิมแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มาก็ถือว่าผ่านเนาะดับคู่ล่างตรง10ชุดสลากออก00ส่วนแนวทางงวดนี้ดับคู่ล่างตรง10ชุดจะให้19 28 37 46 55 64 73 82 8 91แล้วก็00ค่ะ ก็ส่วนที่เป็นเลขจับคู่ของเขาแอดก็ยังไม่มาเนาะเดี๋ยวถ้ามาแอดจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลังแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เนาะเดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ